คุณเคยอยากหนีจากชีวิตที่เป็นอยู่ไหมไปอยู่ด้วยกันไหมอยู่ให้สบายกว่าที่นี้ฉันชื่อหนึ่งเดียวเด็ <l ots> กกำพร้ามือพิการถูกเก็บมาเลี้ยงให้เป็นผู้จัดการคุมซ่องผู้จัดการบอกว่าอย่าพูดคำนี้ไงฉันเกลียดคำนี้ที่แม้ว่าชีวิตจะบัดศบแค่ไหน <l ots> แต่บางครั้งฉันก็ฝันเห็นชีวิตที่ดีกว่าในลู้เคยบอกว่ามึงหน้าเหมือนเสเ็บคนึ่งในสิงคโปรม์มาด คุณเคยอยากหนีไปจากร่างกายที่เป็นอยู่ไหมฉันชื่อเลอาวูลูกสาวมหาเศรษฐีที่มีพร้อมทุกอย่างเว้นอยู่อย่างเดียวคือความบกพร่องของหัวใจิทางรอดเดียวของฉันคือฝาแฟดที่เมืองไทย2ร่างที่จะทำให้ฉันวนมีหัวใจที่ดีกว่าไม่จริง มันอาจจะฟังดูว่าบ้านะครับมองกูนีแต่ผมว่าเพื่อการดุไม่ใช่คนเดิมพวอยู่ทางทางไอทิ้งชีนิสช่วยเราสวัสดีค่ะเลียวหูว่าฉันมาทู่นี่ค oh ุณ <c oughs> เป็นปของพี่ there, เลยอันเล้วฉันเพ t ่ i n พอฟังหนูให้ดีนะหนูสลับร่างกับหนึ่งเดียวหน,นูอยู่ในร่างกายที่หัวใจดีมาก นม่ใช่ตอนนี้แกต้องช่วยฉันนะสามฉันสลับร่างทะเลาะสลับร่างเลยอาสอถ้าฉันพร้มกลับไปแกต้องไป็ช่วยฉันนะ1นึ่งแกทำอะไรเขาไม่ทำอะไรแต่เขาจะทำฉันมากกว่าฉันจะเอาทุกอย่างที่เป็นของเธออย่าลืมเอ็นจอยกับชีวิตของฉันให้เหมือนกับที่เธอฝันไว้นะ ทวินรังฉันวิญญาณเธอเริ่มวันจันทร์ที่27ตุลาคมนี้ดูวร์ชั่นทีวีทางช่องวัน31ดูย้อนหลังทางแอปบุญดีเท่านั้นสมัคมากบนดีพรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวโหลดแอปบุญดีบนสมาร์ททีวีได้เลยสนับสนุนโดย